สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโควิด สิบเก้า สู้ไปด้วยกันนะคะ สามสิบ นาทีนี้พบกันเช่นเคยกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเรื่องที่อยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Live ของ Thai PBS นะคะ ร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นจัดรายการไปพร้อมๆกับแฟงได้วันนี้ สามสิบ นาทีค่ะ วันนี้ประเด็นที่น่าติดตามที่สุดหนีไม่พ้นเรื่องโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในกรอบวงเงินกู้ สี่แสนล้านบาทนะคะ เพราะว่าวันนี้ สิบห้า มิถุนายนวันสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เขาเปิดช่องให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบแสดงความคิดเห็นบนเว็บไซต์ไทยมีนะคะ เว็บไซต์ของสภาพัฒน์ค่ะ ก่อนที่โครงการต่างๆที่ถูกเสนอกันเข้ามานั้นจะถูกส่งต่อไปกลั่นกรอง ส่งต่อไปอนุมัติโครงการในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นก่อนอื่นวันนี้ชวนผู้ชมอัปเดตข้อมูลล่าสุดณวินาทีนี้บนเว็บไซต์ไทยมีของสภาพัฒน์ค่ะ ถ้าไปดูตัวเลขโครงการที่เสนอเข้ามานะคะพบว่ามีการเสนอโครงการเข้ามาแล้ว สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม โครงการ แล้วดูวงเงินสิคะ แปดแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาท ทะลุ สี่แสนล้านที่ตั้งเป้ากันไปนานแล้วนะคะ การเขียนโครงการค่ะ เขาเขียนภายใต้กรอบ สี่ กรอบใหญ่ๆ คุณผู้ชมดูทางขวามือมันมี สามจุดหนึ่ง ไปจนถึง สามจุดสี่ นะคะ แต่ละโครงการแต่ละกรอบที่วางเอาไว้มีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน แต่โฟกัสไปที่ สามจุดสอง แผนที่ สามจุดสอง เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าตอนนี้มีโครงการเสนอเข้ามาในแผนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โครงการ วงเงินเฉพาะแผนงาน สามจุดสอง แผนงานเดียวอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาท สี่แสน กว่าล้านบาทแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่ง สามจุดสอง เนี้ยค่ะเป็นแผนงานที่ไปเกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน เขาบอกว่าจะเน้นการสร้างงานรองรับการกลับสู่ต่างจังหวัด เพราะว่าแน่นอนผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด สิบเก้า เราเห็นชัดกันอยู่แล้วนะคะ ว่าผลกระทบนั้นเกิดขึ้นกับต่างจังหวัด ไม่น้อยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้มีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลกระทบช่วงโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เผยแพร่ออกมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ เป็นการสำรวจข้อมูลจากสถานวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้ สถาบันที่ใช้ชื่อว่าสถาบันสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะเขาพบข้อมูลบอกว่าประชาชนที่นั่นกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าได้รับผลกระทบด้านการประกอบอาชีพจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็จากมาตรการต่างๆของรัฐด้วยค่ะทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมดูอีกข้อมูลหนึ่งเปรียบเทียบกันเมื่อสักครู่เขาบอกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะลองดูข้อมูลโครงการที่เสนอเข้ามาผ่านทางเว็บไซต์ไทยมีบ้างค่ะดูควบคู่กันเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นความเชื่อมโยงของผลกระทบและความพยายามในการฟื้นฟูนะคะลองค่อยๆดูนะคะพบว่าหน่วยงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการเสนอโครงการเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะลองไล่เลียงกัน แต่ละจังหวัดเริ่มที่นราธิวาส สามร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการมูลค่ารวมแล้วกว่า สองพันแปดสิบสอง ล้านบาท ปัตตานีค่ะขยับลงมาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก โครงการรวมมูลค่าอยู่ที่กว่า สี่พันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท ยะลาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ โครงการมูลค่ารวมกว่า สี่พันสองร้อย แปดสิบเจ็ด ล้านบาท รวม สาม จังหวัดนี้ที่เล่ามามีโครงการทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า โครงการค่ะ แต่คุณผู้ชมขา โครงการที่พบมากที่สุด คือการพัฒนาปรับปรุงสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ในขณะที่อัตราการว่างงานของคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นณเวลานี้มีกว่า สามหมื่น อัตรา แต่โครงการที่เสนอเข้ามาเราพบว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ตรงนี้ล่ะค่ะ มี feedback จากนักวิชาการในพื้นที่ที่สะท้อนว่าอาจจะต้องมีการทบทวน เพราะว่าโครงการที่เสนอมาส่วนใหญ่นั้นไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่จะช่วยเรื่องการจ้างงาน การฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ค่ะ
ในงบที่เสนอไปเนี่ยโดยเฉพาะของปัตตานีที่เดียวเนี่ยครับเฉพาะของจังหวัดปัตตานีเนี่ย ก็ประมาณสามร้อยกว่าล้านที่ที่เสนอไปเกี่ยวเรื่องอาชีพรายได้อาชีพนะนอกนั้นแล้วนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น นี่เลยฮะเป็นเรื่องของ งบการก่อสร้างเรื่องถนนนะครับนะซึ่งอันนี้คือจะเป็นปัญหาต่อไปเหมือนว่าการกระจายทรัพยากรหมายความว่าเงินที่จะลงมาเนี่ยมันจะมันจะไม่เต็มที่ในแง่ของการ ประคองเรื่องของอาชีพรายได้ของคนยากคนจนครับนะ อันนี้ก็คือปัญหาที่ที่ว่า คงจะต้องมีการทบทวนอยู่เหมือนกันว่าโครงการอันเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่จะต้องมาช่วยเรื่องของอาชีพหรือรายได้ของประชาชนมากกว่าโครงการเรื่องการสร้าง สิ่งก่อสร้างนะตอนนี้ภาพยังไม่ชัดก็คือว่าผลประโยชน์ที่จะตกไปสู่ประชาชนเรื่องของรายได้อาชีพการจ้างงานในพวกนี้นะครับนะมันจะมันจะไม่มากแล้วก็เงินที่ลงมาก็จะไม่ได้เข้าเป้านะ ถือว่าไม่ได้เข้าเป้าที่คิดเอาไว้ครับ
คุณผู้ชมค่ะภายใต้เงินกู้ สี่แสนล้านบาทโครงการที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้นั้นมีความสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องอยู่แล้วผลสำรวจความเห็นของประชาชนในพื้นที่ค่ะพบว่าโควิด สิบเก้า นั้นยิ่งไปซ้ำเติมสถานการณ์ทำให้เกิดผลกระทบต่อรายได้อาชีพหลายคนบอกลำบากมากขึ้นนะคะมีคนจำนวนไม่น้อยค่ะที่ยังเข้าไม่ถึงสวัสดิการและการช่วยเหลือจากภาครัฐถ้าหากว่าไม่สามารถเยียวยาฟื้นฟูในระยะเวลาอันใกล้นี้อาจจะเกิดปัญหาความรุนแรงอื่นๆตามมาด้วยค่ะ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีสำรวจความคิดเห็นของประชาชนด้านผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมาตรการของรัฐ โดยสถานวิจัยความขัดแย้งและความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาคใต้ สถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งพบว่าเรื่องเศรษฐกิจและปากท้องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก กว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีผลกระทบด้านการประกอบอาชีพ และร้อยละ แปดสิบสามจุดหก ระบุว่ามีรายได้ลดลง ในขณะที่ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเก้า ระบุว่ามีรายจ่ายของครอบครัวเพิ่มมากขึ้น และร้อยละ สิบแปดจุดสอง ยังเข้าไม่ถึงสวัสดิการและการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบบอกว่ามีผลกระทบ ต่อการประกอบอาชีพอาชีพประมงเกษตรออกไปทำงานไม่ได้นะ ถูกพักงานชั่วคราวไม่มีใครจ้างงานอะไรเงี้ยต้องเลิกการค้าขายอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องประเด็นเรื่องการว่างงานประเด็นเรื่อง การจ้างงานเนี่ยนะ ถือว่าจะยังเป็นปัญหาต่อไป นะครับนะแต่ไม่ใช่ว่าพอรัฐผ่อนคลายมาตรการแล้วมันก็จะ กลับมาทันทีอะไรอย่างนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฟื้นในทางเศรษฐกิจอย่างน้อยก็ ผมคิดว่าประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะฮะในการปรับฟื้นเรื่องของเศรษฐกิจระดับฐานรากเนี่ยนะฮะ
สำหรับพื้นที่ชายแดนใต้มีลักษณะพิเศษ มีการช่วยเหลือและทำความเข้าใจในระดับชุมชน โดยมีบทบาททั้งผู้นำชุมชน กลุ่มอสม เข้ามามีส่วนร่วม ทั้งการแบ่งปันอาหาร ครัวยังชีพ แจกถุงยังชีพ ส่วนมาตรการของรัฐ คนชายแดนใต้บางส่วนยังเข้าไม่ถึงสวัสดิการของรัฐ เช่นเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
พื้นที่ของกะอายุเป็นเป็นพื้นที่ชุมชนกลางทาง คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ก่อนเข้าถึงผู้นำชุมชนทำให้กะอายุสามารถทำถุงยังชีพให้กับคนในพื้นที่ของกะอายุได้หนึ่งร้อยสี่ชุด สามารถมอบให้บริเวณรอบๆของกะอายุ และก็พื้นที่ข้างนอกอีกเรื่องเยียวยาโควิด ในพื้นที่ของกะอายุบางพื้นที่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็บางบางคนอ่ะทั้งครอบครัวไม่มีโทรศัพท์ กลุ่มนี้จะไม่ถึงโครงการเยียวยาเลย ก็คือหมดสิทธิ์เลย เป็นพื้นที่ห่างไกล เป็นพื้นที่ชนบท เส้นทางก็ลำบาก ไฟฟ้าก็มีบ้างไม่มีบ้าง
จำนวนมากนะฮะของคนที่บอกว่าไม่ได้สมัครเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามพัน ต่อเดือน ซึ่งเราก็ คาดการณ์ว่า น่าจะเกิดจากปัญหาของการเข้าถึงระบบสวัสดิการของมาตรการต่างๆที่ลงไปช่วยเนี่ยครับสามารถจะประคองเอาไว้ได้แต่ว่าไม่ควรเกินหนึ่งเดือนนะครับนะอันนี้แล้วเนี่ย คือว่าจะต้องเกิดปัญหาแน่ๆเพราะว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของอย่างที่เมื่อกี้บอกให้ทราบว่าผล ผลกระทบด้านของการประกอบอาชีพเนี่ยสูงมาก
อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะเปิดภาคเรียนในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะรวมถึงน้องๆบัณฑิตจบใหม่อันนี้เป็นอีกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าผู้ปกครองของน้องๆเขาได้รับผลกระทบเรื่องการจ้างงานใช่ไหมคะทำให้นิสิตนักศึกษาหลายคนเขาบอกมีความเสี่ยงที่จะหลุดจากระบบการศึกษาค่ะเรื่องนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็มีมาตรการช่วยเหลือนิสิตและบัณฑิตตั้งแต่ลดค่าธรรมเนียมการศึกษาการแบ่งจ่ายค่าเทอมค่าหอพักรวมไปถึงมีมาตรการให้หน่วยงานในมหาวิทยาลัยจ้างงานน้องๆค่ะเพื่อใช้เป็นรายได้เสริมแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพุทธิสันกัญญาพันธ์ค่ะ
กองถ่ายจำเป็นขนาดย่อมของฟลุกพลกิจพงกองเงินเป็นการรวมกลุ่มเฉพาะกิจกับเพื่อนเพื่อรับงานถ่ายทำ วี ที อาร์ ให้มหาวิทยาลัยใช้ในกิจกรรมประชาสัมพันธ์และต้อนรับนิสิตใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามโครงการช่วยเหลือนิสิตที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พี่ฟักแฟงครับนี่คือภาพบรรยากาศของน้องๆนิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับที่นำความรู้และก็ทักษะที่เรียนมาหารายได้เสริมไว้ใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมที่จะถึงนี้ครับถือเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยครับฟลุกพลกิจเป็นชาวจังหวัดบึงกาฬที่บ้านมีอาชีพเกษตรกรรมเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้ในช่วงปิดเทอมของทุกปีจะไปทำงานตามร้านอาหารเพื่อหารายได้เสริมไว้เป็นค่าเทอมและใช้จ่ายในช่วงเปิดเรียนแต่ปีนี้ติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เขาจึงต้องยกเลิกการเช่าหอพักและกลับไปอยู่บ้านที่ไกลจากมหาวิทยาลัยกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรเพื่อประหยัดค่าหอพักมาไว้จ่ายค่าเทอม
ช่วงปิดเทอมผมจะทำงานหารายได้เหมือนกันครับ แต่พอสถานการณ์โควิดทำให้ทุกอย่างต้องหยุดแล้ว ก็ต้องกักตัวอยู่บ้านทีนี้ก็ ไม่ได้ทำงานก็ได้กลับบ้านไปอยู่กับแม่ก็ ใช้เงินกับพ่อแม่ครับ ตอนแรกว่าจะทำงานเก็บเงินแล้วก็ ใช้เงินตัวเองครับ แล้วก็เตรียมเงินนี้ไว้ใช้ตอนเปิดเทอมด้วยครับ
ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามจะมีอาชีพเกษตรกรรมผู้ปกครองไม่มีเงินเดือนประจำบ้างต้องไปทำงานในเมืองใหญ่และจากข้อมูลที่ผ่านมามหาวิทยาลัยพบว่านิสิตหลายคนได้รับผลกระทบอาจารย์และผู้ที่เกี่ยวข้องต้องหารือมาตรการเตรียมรับมือ
ลดลดค่าเทอมสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อแบ่งเบาภาระของนิสิตและผู้ปกครอง
แล้วก็ผ่อนจ่ายสามงวด คือเอ่อถ้าถ้าเป็นของมมสเนี่ยก็ก็จะมีมาตรการที่จะคล้ายกับของที่อื่นเนาะอย่างเช่นในเรื่องของลดค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะแล้วก็ถ้าเป็นหอพักในอย่างเงี้ยเราก็มีการลดค่าหอพักด้วยนะคะเราพยายามที่อยากจะให้หน่วยงานย่อยในมหาวิทยาลัยอะค่ะจ้างงานนิสิตตรงนี้คือเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยเลยว่าให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยจ้างงานนิสิตให้นิสิตเข้ามาทำงาน
ความพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นสิ่งสำคัญ ที่นิสิตผู้เรียน อาจารย์ผู้สอน และสถาบันการศึกษา ต่างเร่งวางแผนดำเนินการ เพื่อก่อนถึงวันเปิดเทอม หวังลดผลกระทบที่อาจทำให้ผู้เรียนที่มีความเสี่ยง ต้องออกจากระบบการศึกษากลางคัน เนื่องจากความไม่พร้อมด้านเศรษฐกิจ ทั้งจากการจ้างงาน การแบ่งจ่ายค่าเทอม และเปิดช่องทางให้คำปรึกษาแก่นิสิต
นิสิตนักศึกษาในที่นี้เนี่ยถ้าเรามองภาพเนี่ยจะมีตั้งแต่กลุ่มที่กำลังจะเข้ามาเรียนปีหนึ่งเนาะกลุ่มนี้ก็ก็ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเหมือนกันกลุ่มที่กำลังเรียนอยู่ที่จะต้องจัดการชีวิตตัวเองให้จบ ใช่ไหมคะและอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือกลุ่มที่เพิ่งจบสามกลุ่มหลักๆตรงนี้ค่ะได้รับผลกระทบแน่นอนซึ่งแบกรับทุกอย่างเลยนะคะแม้ว่าสถาบันการศึกษาจะมีมาตรการซึ่งเราเชื่อว่าสถาบันการศึกษาทุกแห่ง ในประเทศไทยเนี่ยค่ะมีมาตรการที่จะเยียวยาตรงส่วนนี้ทั้งหมดแต่ ไม่สามารถที่จะเยียวยาให้ถึงที่สุดได้เท่าเทียมกัน
พุทธิสันกัญญาพันธ์ ทีมข่าวพลเมือง รายงาน
ทุกเรื่องที่ได้เห็นในรายงานวันนี้เชื่อว่าทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเงิน สี่แสนล้านนั้นเป็นความหวังในการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจทุกภาคส่วนกับทุกอาชีพในช่วงที่เราพยายามจะฟื้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่แล้ว สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ภาคประชาชนโดยกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่ากปอพช รวมไปถึงภาคีสังคมแรงงานสู้วิกฤตโควิดเขาไปร่วมหารือกับทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันย่อๆเล่นๆว่าสภาพัฒน์นี่นะคะไปหารือถึงข้อสังเกตแล้วก็ยื่นข้อเสนอของภาคประชาชนต่อโครงการเงินกู้ สี่แสนล้านนี่แหละค่ะว่ามันจะทำอย่างไรให้ตรวจสอบกลั่นกรองและเป็นประโยชน์มากที่สุดซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะย้ำกันอีกทีว่าคุณผู้ชมเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ไทยมีได้และวันนี้แฟงจะคุยกับตัวแทนจากสองกลุ่มค่ะเพื่อให้มองถึงประโยชน์ของเงินก้อนนี้และทำอย่างไรให้โปร่งใสเข้าถึงประชาชนทุกคนวันนี้คุยกันกับสองท่านนะคะท่านแรกพี่สุนทรีค่ะเป็นกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่ากปอพชและอีกท่านหนึ่งพี่มานิตนะคะพี่มานิตเป็นประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทยและภาคีสังคมแรงงานสู้วิกฤตโควิดทั้งสองท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอเริ่มที่พี่สุนทรีก่อนเลยค่ะสิบเอ็ดมิถุนายนไปคุยกับสภาพัฒน์ จุดยืนของเราในวันนั้นถึงวันนี้แฟงเชื่อว่ายังเหมือนเดิมมีข้อเสนออะไรบ้างที่อยากจะให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมอะค่ะพี่สุนทรี
ค่ะ เริ่มจากอย่างนี้ก่อนนะคะ สิ่งที่เราคุยกับสภาพัฒน์เนี่ยหนึ่งคือเราเรายืนยันว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมหลังโควิดต้องมีการมีส่วนร่วมของประชาชน
ค่ะ
นะคะมันไม่ใช่สิ่งที่รัฐจะทำแต่โดยฝ่ายเดียวนะคะอันที่สองเรา ได้พูดคุยถึง ความร่วมมือที่ผ่านมาในอดีตนะคะในช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นหลังวิกฤต สี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นหลังสึนามิไม่ว่าจะเป็นเมื่อน้ำท่วมใหญ่ ปี สี่สิบเจ็ด ทั้งหมดนี้เนี่ยภาคประชาสังคมมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ สามารถบอกได้ว่าแม้กระทั่งในช่วงของการฟื้นฟูที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่การฟื้นฟูต้องบอกว่าการเยียวยาที่ผ่านมาในช่วง สองสาม เดือนนี้ภาคประชาสังคมก็มีส่วนร่วมร่วมเยอะนะคะก็คือทำให้ทำให้
ค่ะ
คนจำนวนมากทำให้ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถเข้าถึงกลไกการเยียวยาของรัฐนะคะฉะนั้นพอพูดกันเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ย ย้อนไปดูพอดีวันที่แปดน่ะเป็นวันแรกที่ทางสภาพัฒน์ได้เปิด เปิดภาพว่าโครงการที่ภาครัฐเสนอเข้ามามีอะไรบ้าง เราก็มีความเห็นเราก็คุยกับสภาพัฒน์ตรงไปตรงมานะคะว่า โครงการที่ส่งมาเนี่ยในสายตาเรามันไม่มีคุณภาพ
อืม
เราไม่เชื่อว่ามันจะไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนได้อย่างแท้จริงอย่างเราเห็นว่ามันมีตัวอย่างโครงการบางอันเป็นต้นว่า เเรื่องเกี่ยวกับวงการต่อวงจรของ ซี ซี ที วี อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะหรือว่าการทำป้ายสถานที่สำคัญของแต่ละจังหวัดเราว่าโอ้อันนี้มันจะ คือมันจะโยงมาถึงทำให้ชีวิตประชาชนเนี่ยได้รับการฟื้นฟูหรือว่าหลังหลังวิกฤตโควิดเนี่ยคิดว่ายาก
อืม
เราก็บอกชี้ให้สภาพัฒน์ดูว่าเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยถ้าเป็นภาคประชาสังคมทำงานเนี่ยรับรองว่ามันจะเห็นรูปธรรมว่าชีวิตคนจะดีขึ้นได้อย่างไรเนี่ยมากกว่านี้แน่นอนนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราเสนอเนี่ยจริงๆเราเสนอสามเรื่องหนึ่งคือเราเสนอว่าต้องมีการปรึกษาหารือกับภาคประชาสังคมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงแต่ เอ็น จี โอ เท่านั้นนะเวลาพูดถึงภาคประชาสังคมเราหมายถึงองค์กรด้านแรงงานอย่างที่คุณมานิต เป็นผู้นำอยู่รวมทั้งองค์กรของผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงองค์กรของ คนจนเมืององค์กรของคนไร้บ้าน
ค่ะ
องค์กรของเกษตรกรองค์กรของคนพิการเหล่านี้คือหนึ่งต้องมีการปรึกษากันตั้งแต่ระดับนโยบายว่าทิศทางการจะฟื้นฟูมันควรจะไปทางไหนนะคะ สองเราเสนอว่าควรจะเปิดให้มีพื้นที่เฉพาะนะคะพื้นที่เฉพาะที่ภาคประชาชนผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็ภาคประชาสังคมเนี่ยสามารถจะเสนอโครงการได้เพราะว่ากว่าที่ โครงการจะเปิดมาวันที่แปดเนี่ยมันมีหลายองค์กรเหมือนกันที่ได้ทดลองนำเสนอโครงการผ่านช่องทางที่เปิดไว้ก็คือไปคุยกับกระทรวงบ้างไปคุยกับหน่วยงานระดับจังหวัดบ้างและพบว่ามันมันเสนอไม่ได้เพราะเขาบอกบอกว่าไม่ตรงกับกรอบหรือชุดคิดของเขาเพราะนั้นเราก็เลยเสนอว่าต้องมีช่องทางเฉพาะสำหรับการรับโครงการที่จะมาจากข้อเสนอของภาคประชาชนผู้ได้รับผลกระทบและองค์กรภาคประชาสังคมนี่คือข้อเสนอที่สองข้อเสนอที่สามก็คือว่าเพื่อที่จะมั่นใจ
ค่ะ
ว่าโครงการทั้งหมด บาทเนี่ย มันจะโปร่งใส มันจะนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างแท้จริงขั้นตอนของการติดตามและประเมินผลเนี่ยเราก็เชื่อว่าต้องต้องเปิดให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเราเสนอการมีส่วนร่วมในในสามมิตินโยบาย การรับโครงการเพื่อไปสู่การปฏิบัติการและสามการ การประเมินผลนะคะไหนๆจะเป็นหนี้กันแล้วน่ะ <laughs> ไหนๆจะร่วมกันเป็นหนี้แล้วอ่ะ
ต้องต้องละเอียดหน่อยนะคะไหนๆจะเป็นหนี้ทั้งประเทศแล้วต้องละเอียดหน่อยค่ะพี่สุนทรีค่ะขอขยายความในเรื่องช่องทางเฉพาะที่ภาคประชาสังคมจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในมุมมองมันคือแบบไหนอะค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เปิดให้ไปแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์พอไหมคะ
ต้องละเอียดหน่อยต้องละเอียดหน่อย ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ นั่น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 ไม่ใช่สำหรับเราคือเราไม่ได้ต้องการจะทำงานร่วมกับรัฐในฐานะที่เป็นปัจเจกบุคคลอย่างนั้น
ค่ะ
เรากำลังพูดถึงความเป็นสถาบันนะสถาบัน และก็องค์กรของภาคประชาสังคมมันมันมันไม่ใช่นางกนางขอจะเข้าไปมีความเห็นต่อโครงการมันไม่ใช่แต่ว่าการทำงานร่วมกันในเชิงสถาบันนะนะคะอันนี้อันอันนี้คือส่วนของการตรวจสอบประเมินนะแต่ว่าในช่วงของการรับโครงการเนี่ยวันนั้นที่ปรึกษากันและเห็นด้วยกันทั้งสภาพัฒน์แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมจากตัวแทนจากภาคประชาสังคมก็คือเราเห็นว่ามีความเป็นไปได้นะคะมีข้อเสนอว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเปิดเป็นกลไก
ค่ะ
สร้างกลไกเฉพาะขึ้นมาซึ่งในกลไกนั้นเนี่ยมีทั้ง เราเสนอให้มีทั้งตัวแทนขององค์กรภาคประชาสังคม มีตัวแทนของหน่วยงานรัฐ นะคะ
ค่ะ ก็มีตัวแทนจากหลายๆหน่วยงานถ้าฟังจากพี่สุนทรีว่านะคะ ด้วยสัญญาณอาจจะกระตุกไปนะคะจริงๆมีอีกข้อเสนอหนึ่งที่อยากจะฟังต้องไปฟังทางแรงงานเพราะว่าถ้าจะต้องมีการตรวจสอบโดยเสนอสถาบันต่างๆองค์กรต่างๆเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยแรงงานแน่นอนจะต้องเป็นกลุ่มหนึ่งที่ถูกเสนอเข้าไปพี่มานิตขา พี่มานิตขาข้อเสนอของแรงงานที่เสนอต่อสภาพัฒน์หลักๆยังไงอะไรบ้างคะพี่
ครับก็สวัสดีนะครับ ก็คือ ในส่วนของในภาคแรงงานในระบบนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับผลกระทบ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่สงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐนะครับทำให้เศรษฐกิจถดถอยนะครับ ในอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมอย่างยกตัวอย่างเช่นยานยนต์เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับทำให้สถานการณ์เนี่ยเริ่มจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
เพราะหลังจากนั้นนะครับ ปีนี้จริงๆเราคาดว่าเศรษฐกิจจะดีนะ อ่าเพราะว่าอ่าอ่า มีสัญญาณที่ดีนะครับ ระหว่างจีนกับสหรัฐก่อนที่จะจบปีใหม่ แต่พอขึ้นมาเดือนมกราปลายเดือน ก็มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า มาซ้ำเติมนะครับทำให้ จุดพลิกผันเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นนะครับทำให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์หรือสิ่งทออิเล็กทรอนิกส์ได้รับผลกระทบหมดเลยนะครับ เพราะว่าหลายประเทศนะครับล็อกดาวน์นะครับไม่สามารถที่จะ รับสินค้าจากเราไปนะครับต้องเข้าใจนะประเทศไทยเราเป็นประเทศส่งออกนะครับอันดับยี่สิบกว่าๆของโลกเนี่ยนะครับแล้วก็รับพวก material พวก ชิ้นส่วนมาจากต่างประเทศด้วยที่ผ่านมาในยานยนต์เองนะครับก็คือประเทศที่ล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยหรือจีนเนี่ย นะครับเรามีการ trade ในการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนยานยนต์กันถึงแม้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะผลิตในประเทศนะครับแต่ก็ยังมี บางส่วนที่ผลิตต่างประเทศทำให้ ไม่สามารถที่จะผลิตได้นะครับประกอบกับมาโควิดอีกนะครับทำให้ปัญหามันเลวร้ายยิ่งขึ้นนะครับ รัฐบาลเองนะครับก็มองข้ามนะครับแรงงานในระบบอย่างพวกผมเนี่ยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้ามองตามประกันสังคมทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบเนี่ยนะครับก็มีประมาณสิบหกล้านคนนะครับสิบหกล้านคนนะครับมาตราสามสิบสามก็ประมาณสิบสองล้าน
ค่ะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเลยที่บอกว่า ห้าพัน บาทนะครับเรา ไอ้ที่ที่ผ่านมานะครับ อย่าลืมว่าแรงงานในระบบเองหลังจากเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย หลายๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ผลิตรถยนต์เองเนี่ยเราผลิตไม่ได้มาสองเดือนนะครับก็คือเดือน เมษามีนาเมษาไม่ได้ผลิตเลย นะครับหลังจากนั้นก็มีการให้หยุดงานหรือ work from home บ้างอะไรบ้างใครที่อยู่บ้านก็ได้ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับอันนี้ก็ที่เกิดขึ้นส่วนซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับยิ่งยิ่งหนักกว่าเดิมอีกก็คือ อ่าบางบางที่เอาตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับสองห้าสี่หนึ่งอ่ะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบางที่ก็ ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางที่ก็ไม่ให้เลยต้องไปขึ้นกับประกันสังคมนะครับส่วนบอก โอ ที ต้องเข้าใจว่าคนงานไทยเราเนี่ยทำงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับรายรายได้เพิ่มก็คือการทำ โอ ที
ค่ะ
นะครับหลังจากมีโควิดเนี่ยตอนนี้ก็ประกาศ โอ ที งดยาวนะครับยังไม่รู้ว่าจะจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะพี่มานิตทีนี้มันจะฟื้นยังไงล่ะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแทบจะทุกส่วนทุกแรงงานทุกคนเลยที่ได้รับผลกระทบมันจะฟื้นยังไงข้อเสนอของฝ่ายแรงงานมีอะไรบ้างคะ
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือในส่วนของข้อเสนอของฝ่ายแรงงานเนี่ยนะครับเราก็มีข้อเสนอนะครับอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อนะครับแต่ก็แบ่งแบ่งกันนะครับในส่วนของกลุ่ม คนงานนะครับเดิมที่ทำงานแล้วเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะกลับมาทำงานใหม่ได้เนี่ยคืออยู่ช่วงที่โควิดเนี่ยสองสามเดือนเนี่ยพวกเนี้ย ก็ต้องนะครับพัฒนาทักษะฝีมือเขานะครับให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกลับเข้ามาทำงานได้นะครับ อันนี้ก็ก็ก็พอจะพูดคุยกันได้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่ อายุนะครับต่ำกว่าสี่สิบปีเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ส่วนมากก็อยู่ในสายการผลิตนะครับที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดก็คืออายุต่ำกว่าสี่สิบปีเนี่ยส่วนมากพวกนี้ก็จะความรู้ไม่มากนะครับความรู้ไม่มากนะครับต้องเข้าใจกันก็คือที่เขาทำงานได้เนื่องจากแต่ละบริษัทนี่เขามี training center ของเขานะครับในการพัฒนาบุคลากรเข้าในการผลิตฉะนั้นช่วงที่เขานะครับไม่ได้ทำงานเนี่ย ก็น่าจะมีการฝึกนะครับ reskill นะครับ up นะครับทักษะ skill เขาขึ้นมาเพื่อให้เขาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำงานได้ผมมองว่าในอนาคต อันใกล้เนี้ยหลังจากโควิดนะครับแต่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะนะครับคิดว่านะครับในตลาดนะครับตลาดแล้วก็ทิศทางของอุตสาหกรรมน่าจะเปลี่ยนไปนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับจะเริ่มไปใช้รถไฟฟ้าแต่ตอนนี้สิ่งที่เข้ามาที่เรายินบ่อยๆก็คือการ ใช้ ระบบดิจิตอล สี่จุดศูนย์ นะครับใช้ระบบ
ค่ะ
เอ ไอ มาทำงานฉะนั้นแรงงานกลุ่มนี้นะครับก็ต้องไป reskill เขานะครับ
ค่ะพี่มานิตขา
เพื่อที่เขาจะสามารถทำงานได้นะครับ
ถ้า reskill สำเร็จแรงงานมีโอกาสแน่นอนแต่ทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปที่โครงการที่ไหลเข้าไปกับเงินกู้สี่แสนล้านตอนนี้ที่เราปรากฏเห็นเนี่ยนะคะมันทะลุสี่แสนล้านไปแล้วพี่มานิตมองว่าสัดส่วนที่มันจะไปสู่การจ้างงานเนี่ย
ครับ
มันโอเคยังคะหรือมันยังน้อยไปคะ
ผมมองผมมองนะครับใน ที่เห็นเห็นนะครับ โครงการนะครับก็เหมือนเป็นโครงการที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่านะครับหลายๆท่านก็อาจจะว่าเวลามันรวดเร็วก็ต้องปัดฝุ่นหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
นะครับแต่ผมมองว่าถ้าดูโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรหรือหรือหลายโครงการเนี่ย ไม่ได้ที่จะนะครับ รักษาการจ้างงาน นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่จะเอาเงินสี่แสนล้านบาทเนี่ยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจสิ่งหนึ่งก็คือการมีงานทำของของของคนงานนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จับจ่ายใช้สอยในระบบในรากหญ้าเราได้นะครับแต่ถ้าเอาโครงการใหญ่ๆนะครับไปเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เครื่องจักร
ค่ะ
นะครับใช้ใช้เครื่องจักรหนักแล้วคนเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เรามองเห็นดังนั้นผมมองว่านะครับรัฐบาลต้องรักษาการจ้างงานนะครับก็คือเอาพนักงานเนี่ยไปเพิ่มเติมนะครับไป เสริมทักษะแล้วก็ให้เขาออกมาทำงานได้ตามความต้องการของอุตสาหกรรมของตลาดของของกระแส
ค่ะ
โลกาภิวัตน์นะครับฉะนั้น
ค่ะ
เขาไปฝึกไม่ว่าจะเป็นการฝึกในการประกอบชิ้นส่วนหุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้กำลังมาแรง
อ่ะ
หรือการทำงานเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นในเมื่อเขาทำมาแล้วเนี่ยเขาออกมาอย่าลืมว่าตอนนี้อุตสาหกรรมในประเทศไทยก็อาจจะมี สถานประกอบการบางที่แต่ก็ไม่มากที่ทำหุ่นยนต์แต่ แต่แต่หลายๆที่เนี่ยไม่มีรัฐต้องส่งเสริมนะครับส่งเสริมเรื่องนี้
เอาเป็นว่ายังต้องการพื้นที่ที่ส่งเสริมการจ้างงานมากขึ้นนะคะขออีกคำถามเดียวนาทีสุดท้ายจะหมดเวลารายการพี่สุนทรีขาเข้ามาแล้วขอแบบหนึ่งนาทีสุดท้าย
อันนี้คือสิ่งประเด็นสำคัญ
มันยังระยะยาวมันยังต้องการพื้นที่ของภาคประชาชนอะไรอย่างไรข้อเสนอจากพี่สุนทรีเชิญค่ะ
คือเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้ค่ะคือเราเสนอว่าต้องมีกลไกเฉพาะ
ค่ะ
นะไม่ไม่ใช่ให้เราไปเสนอผ่านกระทรวงทบวงกรมหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะภาคประชาสังคมภาคประชาชนเนี่ยแต่มีกลไกเฉพาะช่องทางที่เราสามารถจะเสนอโครงการได้แล้วก็วันนั้นที่คุยกันก็มองไปที่มองไปที่สำนักงานเอ่อที่สำนักนายกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโครงการของภาคประชาชนเนื่องจากหลายเครือข่ายมันก็มันก็แยกไปตามกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งไม่ได้เนาะก็ทางสภาพัฒน์ก็ได้ได้ยินว่าได้เริ่มคุยกับทางสำนักนายกแล้วที่จะมีกลไกพิเศษขอให้มีกลไกพิเศษสำหรับรับโครงการ ของภาคประชาชนแต่ว่ามากกว่าการมีโครงการก็คือเราก็ยังหวังจะเห็นว่าจะต้องคุยกันทางนโยบายการฟื้นฟื้นฟูครั้งนี้ถ้าทำโดยไม่มีนโยบายและมองไม่ไม่เห็นระยะยาวมันจะตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนไม่ได้และขณะเดียวกันก็ขอให้มีกลไกร่วมสำหรับภาคประชาชนจะเข้าไป ประเมินผลแล้วก็ติดตาม
ค่ะโอเคค่ะครบถ้วนกระบวนความวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน
เราฟังเราฟังประชุมครม. พรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะรอฟังเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณพี่สุนทรีแล้วก็พี่มานิตด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปมันมีรายละเอียดเยอะนะคะแต่จะทำยังไงให้มันเข้าถึงประชาชนช่วยได้จริงๆสี่แสนล้านมันงบไม่น้อยเราทุกคนต้องช่วยกันตรวจสอบและติดตามทั้งหมดนี้คือโควิด สิบเก้า สู้ไปด้วยกันนะคะพฤหัสบดีกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ